มาดูกันค่ะ วันนี้เปิดเรียนวันแรกค่ะ คุณครูก็ต้องสวมบทบาทนะคะ เป็น ผู้ตรวจนะคะ รับบทหน้าที่นะคะ ในการตรวจ ATK ของเด็กๆค่ะ เปิดเรียนวันแรกนะคะ ก็จะตื่นเต้นนิดนึงมาใส่ด้วยนะคะ ก็ต้องรีบใส่มากเลยค่ะ เราก็ไม่เคยใส่เลยนะคะพอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องเตรียมตรวจเด็กเล็กนะคะ เด็กอนุบาลค่ะ เด็กอนุบาลนี้นะคะ ก็ตรวจแบบตรวจน้ำลายนะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นชุดกราวพลาสติกนะคะ ใช้แล้วทิ้งได้เลยค่ะ ทางโรงเรียนมีให้นะคะ เราก็พร้อม safety คุณครูด้วยนะคะ ในการที่จะตรวจเด็กนะคะ นี่เลยค่ะดูวิธีการใส่นะคะ แบบเร่งรีบมาก เพราะว่ามาสายแล้วค่ะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูนะคะ ในการตรวจของเด็กๆนะคะ นี่เลยค่ะ ครูไทยก็ทำได้ทุกอย่างเห็นไหมคะ แกะนะคะ อันนี้มันจะแกะได้ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แกะสองด้านถึงจะใส่นะคะ ตอนแรกแกะด้านหนึ่งก็ยังงงอยู่นี่ใส่แล้วค่ะ ก็ใส่เฟซชิลด์ไปด้วยนะคะ ป้องกันสุริค่ะทุกคน แต่ขอบอกว่าร้อนมากค่ะ เป็นไงคะทำได้พร้อม ทำหน้าที่ได้เลยค่ะ